สวัสดีค่ะ อยู่กับมานิตานะคะ เราจะพาไปดูต้นไม้ของร้าน Noy'Tree นะคะ ซึ่งต้นไม้ที่เราจะพาไปดูนะคะ ลงดินแล้วเรียบร้อยและให้ผลผลิตแล้วนะคะ ซึ่งต้นที่เราจะพาไปดูนะคะ เป็นต้นอะไรต้องรอติดตามค่ะ ไปค่ะ เราตามไปดูกันเถอะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาถึงต้นไม้ที่เราจะพามาดูแล้วนะคะ แล้วเรามาลุ้นกันว่ามันคือต้นอะไรค่ะ โอเคค่ะ เราเฉลยแล้วนะคะ ต้นที่เราจะพามาดูนะคะ เป็นต้นมะละกอนะคะ ซึ่งต้นมะละกอต้นนี้นะคะ ให้ผลผลิตแล้วนะคะ และประโยชน์ของมะละกอมีมากมาย เช่น ใช้เป็นยาระบาย ยาขับปัสสาวะ และยังมีวิตามินและแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย และบำรุงสายตาด้วยค่ะ สำหรับการรีวิวต้นไม้ร้าน Noy'Tree ในวันนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ